สวัสดีค่ะทุกคนเข้าป่าหาเห็ดกันอีกแล้วจะได้สักกี่ดอกเนี่ยเมื่อกี้นะเจอเพื่อนพี่มิกนะคะเพิ่งออกไปแต่เขาไปอีกฝั่งนึงนะ เขาเทตะกร้าว่างเปล่าให้ดูนะเพื่อนที่ทำงานพี่มิกไม่ได้สักดอกนะคะ โอ้รถยังเยอะเหมือนเคยอะ มามาลุ้นกันนะคะ พี่มิกลงไปข้างล่างนะ ใบไม้เริ่มร่วง เห็ดหนังไก่ เธอรอไปก่อนนะเห็ดผึ้งไม่มีจริงๆฉันค่อยเก็บพวกเธอ <laughs> เย้ เจอแล้ว ดอกแรก <laughs> นี่ มาใกล้ๆมาใกล้ๆ ตาเอ๋ เอ้ามีดอกเล็กๆอยู่ข้างหลัง โอ้ เฮ้ยมันไม่ติดกันด้วย กรอบกรอบ กรอบ อย่าให้มีใครมาเจอนะ นี่จะจำได้ไหมเนี่ย ดอกผึ้งแสนสวย ให้ดูตรงนี้นะคะแทบไม่เหลือเขาเลยอะ่ะ หุย มันโดนเหยียบซะแบบ เละตุ้มเป๊ะอ๋อเละแค่หมวก นี่ฮะแค่หมวกหัก เอาสิเอาหมวกก็เอามาด้วย อีกครึ่งเอามาอีกเสี้ยวนึงปล่อยไว้ เห็ดซ่อนแอบมาอีกแล้วนะคะ นี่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  ตาเอ๋ <laughs> ตะมูตะมิ เหมือนเดิมมีอีกไหมเนี่ยใต้ใบไม้ นี่ออกจะใหญ่ไม่มีใครเห็น โอ้ยลูกแม่รอแม่อยู่ที่นี้ นี่นี่นี่ สิ มิกเรียกแล้วจะไปจะไปจากป่านี้แล้วนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นยังที่รักเห็นยัง นี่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  ตาเอ๋ มีดอกเล็กด้วยนี่นี่นี่ ข้างล่างล่ะ เนี่ยเห็ดมันนะอยากจะเกิดนะคะเนี่ย เดี๋ยวอากาศมันจะร้อนขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะเกิดอีกแน่ๆ ดอกเล็กนี่แบบ <laughs> เดี๋ยวใครเห็นนะเธอไม่ฉันจะมาเก็บเธอ ดูดูที่รัก ดูดิ เดี๋ยว
Mm, sì, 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 sì.
นี่นี่มีอีกอุ้ยมันกำลังขึ้น นี่ไง
Vai.
ในละทัสค่ะ กูไก่เจออีกแล้วเจออีกแล้วพี่มิกเอาใส่กระเป๋าให้ นี่ใครเห็นกันยังใครเห็นกันยัง เดี๋ยวรอนะคะพี่มิกเอาเห็ดใส่กระเป๋าก่อน
Ci metto anche il mio, aspetta. Oh,
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
vedi, sì. Sì, sì, ho visto, ho visto.
อยากจะเก็บอะที่รักอะ นี่อีกนะคะนี่นี่ดอกเล็กๆตาเอ
Mm. Vai.
ไหนดูสิโอ้พี่มิกได้ดอกเริ่มที่รัก
Video filmato.
รีบเก็บจริงเลย อ่ะใส่กระเป๋าจ้ะ โอ้พี่มิกได้ดอกใหญ่ เจอไอ้หนูหลังคาพัง นี่นะคะ มาดูสิขาแข็ง อืมขาแข็งได้ โหหลังคา เย้ใจแล้ว นี่นี่นี่ สวยด้วย เจอดอกงามๆก็ต้องถ่ายรูป เสียงรถ กอกกอกกอก แล้วก็ตรงนั้น อีกหนึ่งดอกเย้ อุ๊ย เหยียบอะไร ตาเอ ยาวเหมือนกัน อีกแล้วเย่เย่เย่ตาเอ๋ อีกหนึ่งฮ่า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  สวยมากดอกนี้ เนี่ยแหละอันปังแมนมาแล้ว ขอบขาวๆนะคะ เหมือนขนมปังเลย สีน้ำตาลอ่อนๆ มีขาหลุดอยู่ข้างในหน่อย ใจเต้นเลยดอกนี้ ไม่มีใครเห็น สองคนก่อนหน้ากูไก่เดินไปยังไม่เห็นเลยอะ โอ้ยสะใจมากเลยดอกนี้ มีอะไรนูนๆตรงนี้ ไม่มี รอแม่ใช่ไหมโอ้แต่ขามันนุ่มแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ยได้ได้ โอ้ย แหม หลังคาพังไปหน่อย ไปแล้วนะคะนะ จอดข้างๆพี่มิก เกมหาเห็ด เด่นเลยนะคะดอกนี้ ดีใจมาก อุ้ย สวยมาก ขอถ่ายรูปอีกหน่อย นี่ตอนกูไก่ถอนลืมกดโทรศัพท์ ตื่นเต้นจัด <laughs> ถอนออกมา <laughs> เอา <laughs> ไม่เป็นไรได้ดูเหมือนกันเนาะ งาม หันมาจะเอ๋กับดอกนี้ <laughs> หาเห็ดวันนี้แบบโอ้โหตอนแรกนะ นึกว่าแบบ โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว <laughs> ที่ไหนได้ อืมมีดอกเล็กๆ อันนี้นิ่มนะคะนี่ ปล่อยให้เป็นปุ๋ยในป่า เสียงรถใคร เฮ้ย เพิ่งมีคนเข้ามาป่าแล้ว ตาเอ๋ <laughs> ขาขาวอยู่ด้านใน เห็ดผึ้งเนยนะคะ นู่นนู่นนู่นตรงนู้นก็มี นู่นตรงนู้นกลุ่มเบอเริ่มเลย ไม่มีใครเก็บนะคะ ไม่มีใครแลเลยอะ กุ๊กไก่ก็ไม่แล <laughs> หาเห็ดผึ้ง เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ เย็นมากแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ